แต่ด้วยกระแสการพัฒนาทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว และการปรับเปลี่ยนระบบการศึกษาเพื่อตอบสนองระบบทุนนิยม
คือวัฒนธรรมตอนนี้ เป็นที่รู้ๆกันว่ากำลังตกอยู่ในมือของชาติตะวันตก ทีนี้ ถ้าเขายึดวัฒนธรรมเราได้ก็เรียบร้อยครับตอนนี้
มันเหมือนเทคโนโลยีเข้ามาพัวพันเรื่อยค่ะ แล้วก็เด็กๆ คือไม่สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ค่ะ
องค์ความรู้ต่างๆที่เคยมีอยู่ในชุมชนไร้การสืบทอด คนรุ่นใหม่หลงลืมรากเหง้า และหันเข้าสู่สังคมบริโภคนิยม
ทุกวันนี้นะครับวิธีการหาอยู่หากินแบบ ชาวบ้านเนี่ย ไม่ได้รับการสานต่อจากเด็กจากเยาวชน
ทำงานเพื่อให้ได้เงินนั้นมา เอาเงินนั้นมาเพื่อที่จะให้ของกิน
การไม่รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกทำให้ชุมชนเกิดปัญหาทั้งเรื่องการถูกแย่งชิงทรัพยากร การหลงลืมวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกัน และขาดการเรียนรู้การพึ่งตนเอง แล้วในอนาคต สังคมไทยจะหยัดยืนอยู่ได้อย่างไร หากในวันนี้ เยาวชนไม่เข้าใจรากเหง้าที่แท้จริงของตนเอง
ที่อยู่ในนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญนะ ที่เราได้เกิดมาบนโลกนี้ นี่เป็นอันแรกเลยที่อยากจะบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าหัวข้อที่ให้มานะป้าแฟบเนี่ย
หลายชุมชนได้ตระหนัก
บอกมาว่า คุย
และพยายามสร้างกระบวนการ seubsan ภูมิปัญญาในชุมชนของตนเอง
เกินไป จริงๆที่นี้จะไม่มานะถ้าป้าแฟบเชิญคนเดียวนี่ไม่มาแน่เลย มีจดหมาย
แต่ด้วยงานseubsanภูมิปัญญาในหลายชุมชนยังขาดระบบในการจัดการ ในขณะที่องค์ความรู้หลายอย่างกำลังจะสูญหายไปพร้อมกับคนเฒ่าคนแก่ เครือข่ายเยาวชนseubsanภูมิปัญญาจึงต้องเร่งกระตุ้นให้เยาวชน พ่อครู แม่ครูในชุมชน สร้างกระบวนการseubsanภูมิปัญญาในเชิงรุก ท่ามกลางวิถีที่กำลังเปลี่ยนแปลงในชุมชน